สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินแม่แตง ทำเลตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดบ้านเด่นนะคะ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนเส้นหน้าวัดบ้านเด่นเข้ามาเพียง 800 เมตรค่ะ จะเป็นที่นานะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 5 ไร่ 2 งาน จะมีในส่วนของ 1 ไร่นะคะ ที่เจ้าของได้ถมไว้แล้วประมาณมา 4-5 ปีแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ที่เหลือพื้นที่อีกประมาณ 4 ไร่กว่ายังเป็นทุ่งนาวิวนาอยู่ บรรยากาศนะคะ วิวทิวทัศน์นี่จะเป็นภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ แล้วก็วิวนา แต่ถนนเข้าถึงแล้วนะคะ แล้วก็ไฟฟ้านี่กำลังเข้ามา ลักษณะที่ดินทำเลจะอยู่แบบนี้เลยค่ะ ตามกรอบสีเหลืองบรรยากาศนะคะ อันนี้ถ้าเวลาเราสร้างบ้านนะคะ สามารถหันหน้าเข้าวัดบ้านเด่นแบบนี้เลยอันนี้ยังเป็นที่ดินของเราที่เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ถมค่ะ ที่เป็นที่นา4 ไร่กว่า ส่วนบริเวณที่ถม1 ไร่คือตำแหน่งที่ยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ที่รถจอดอยู่ ดินถมแน่นละค่ะ ประมาณ 4-5 ปีแล้ว ตรงนี้สร้างบ้านได้เลย ถนนทางเข้าจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นช่วง 800 เมตรจากถนนคอนกรีตค่ะ จากตรงหน้าวัดบ้านเด่นทำเลที่ตั้งนะคะ จะตั้งอยู่ในตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ แหล่งท่องเที่ยวโซนนี้ก็จะมีเขื่อนแม่งัดนะคะ ใกล้ปางชงปางช้าง แก่งกืด ห่างจากโรงพยาบาลแม่แตง 5 กิโลค่ะ ห่างจากถนนหลวงเส้น 107 นะคะ เชียงใหม่ฝางเข้ามา 7 กิโล ห่างจากสี่แยกปาย 17 กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 50 กิโลค่ะแปลงนี้เหมาะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศประมาณนี้ แล้วก็ทำเลตามที่แจ้งไปนะคะ สามารถมาชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยราคาไม่แพงค่ะ ถ้าทำเลโซนนี้นะคะ เมื่อก่อนจะตกไร่ละล้านกว่า ตอนนี้รวมกับที่ดินถมแล้วนะคะ เฉลี่ยไร่ละเพียง1 ล้านค่ะ รูปที่ดินก็สวยนะคะ แปลงนี้แนะนำ ขอบคุณที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ